มารู้จักกับมอนสเตอร์จักรพรรดิที่เป็นดินน้ำลมไฟแสงสว่างความมืดและสายฟ้ากันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอามอนสเตอร์ซีรีส์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Monarch มาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Monarch เนี่ยก็คือเป็นจักรพรรดินั่นเองนะครับผมซึ่งซีรีส์ของมอนสเตอร์พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นซีรีส์ที่มีมานานนมแล้วเนาะที่ว่าด้วยเรื่องของมีเป็นจักรพรรดิน้ำแข็งจักรพรรดิสายลมอะไรพวกนี้ไปนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของพวกมันเนี่ยก็แอบจะมีความคล้ายกันด้วยนะครับแต่ว่าจำนวนตัวของพวกมันเนี่ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเยอะกว่าที่ผมคิดไว้มากเลยครับตอนแรกนึกว่าแบบมีไม่ถึง10ตัวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าคัดไปคัดมาเนี่ยมีได้ถึง17ตัวเลยนะครับไอ้พวกที่เป็นจักรพรรดิแห่งแสงจักรพรรดิแห่งความมืดอะไรพวกนี้นะซึ่งขอเกริ่น background นิดนึงนะกันตอนที่ผม search เนี่ยมัน search ยากมากครับผมเพราะว่าไอ้คำว่าจักรพรรดิไอ้คำว่าราชาไอ้คำว่าพระเจ้าอะไรเงี้ยมันก็มีพวกคันจิของภาษาญี่ปุ่นที่มันใช้ในชื่อของพวกมอนสเตอร์ของยูกิโอพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยต้องมา search เป็นภาษาอังกฤษก่อนก็ search ด้วยคำว่า Monarch เนี่ยแหละครับผมแล้วก็ได้มา17ตัวอย่างที่บอกไปซึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเยอะกว่าที่ผมคิดไว้เนี่ยเพราะเพิ่งรู้ว่ามันมีพวกจักรพรรดิที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดด้วยครับผมก็คือว่าจักรพรรดิแห่งผืนดินอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องเป็นผืนดินแข็งด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีหลากหลายนะแล้วก็ไอ้พวกแบบ4ธาตุดินน้ำลมไฟก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดแล้วก็จะมีบางตัวที่ไม่ได้มีเวอร์ชันอัปเกรดแต่ว่าตัวของมันเองก็แข็งแกร่งเป็นทุนอยู่แล้วก็มีตัวเดียวไปเลยโดยเฉพาะพวกจักรพรรดิแห่งความมืดนะครับผมทีนี้เนี่ยจักรพรรดิทั้ง17ตัวที่ผมจะเอามาคุยให้ฟังกันในคลิปนี้นะเข้าใจว่าเป็นซีรีส์เดียวกันเพราะว่า status มันจะมีความคล้ายกันหมดเลยก็คือพลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 อะไรพวกนี้ไปนะถ้าเกิดว่ามีเกิน17ตัวนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันเข้ามาได้เช่นเคยนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้พวกจักรพรรดิพวกนี้นะครับมันก็มีบทบาทในอนิเมะเป็นบางตัวด้วยนะครับโดยเฉพาะภาค GX เนาะที่มีพวกแบบอิคาซึจิมารุโคริมารุพวกนี้มาใช้จักรพรรดิแห่งแสงจักรพรรดิแห่งสายฟ้าจักรพรรดิแห่งลมอะไรพวกนี้ไปซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้พวกจักรพรรดิแล้วก็เวอร์ชันอัปเกรดของพวกมันเนี้ยจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากธาตุดินไปเลยกันแล้วกันนะครับผมจักรพรรดิตัวแรกคือจักรพรรดิแห่งผืนดินแกรนด์มาร์คครับผมแกรนด์มาร์คเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field 1ใบแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้เลยครับผมนี่เอฟเฟกต์ของไอ้พวกจักรพรรดินะจะเป็นแบบนี้ซะเยอะเลยครับผมก็คือถ้าเราสามารถบูชายัญมอนสเตอร์แล้วก็อัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถทำลายการ์ดได้1ใบอะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับของตัวแกรนด์มาร์คนี่ก็คือเลือกการ์ดที่เซตไว้ไม่ใช่แค่เวทมนต์กับดักด้วยนะถ้ามีมอนสเตอร์คว่ำหน้าอยู่เราก็บึ้มทิ้งได้เลยครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็นร่างพัฒนาของเขาแล้วนะครับผมเอาภาษาดิจิมอนมาใช้นะไอตัวนี้นะครับผมคือจักรพรรดิผืนปฐพีใหญ่แกรนด์มาร์คครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเพราะว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาหินผาเลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับผมซึ่งจักรพรรดิผืนดินใหญ่ตัวนี้นะครับมันก็มีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นสังเกตไหมแต่ว่าชื่อยังเป็น Grand Mark เหมือนเดิมนะครับมาดูเอฟเฟกของมันกันดีกว่าเนาะเอฟเฟกตัวนี้นะครับผมเราสามารถใช้มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบ Advance 1 ตัวในการอัญเชิญ Advance ตัวมันลงมาได้ครับหมายความว่ามอนสเตอร์ก่อนหน้านี้นะครับที่จะบูชายัญเป็นไอตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์ที่แบบเลเวล6ใช้เครื่องสังเวยมาแล้ว 1 ตัวเงี้ยแล้วก็เราสามารถใช้มอนสเตอร์เลเวล6ตัวนั้น release เพื่ออัญเชิญไอตัวนี้ได้นะครับซึ่งผมสื่อให้ง่ายๆว่าสมมติว่าไอตัว Grand Mark ตัวเมื่อกี้ที่เป็นเลเวล6อ่ะมันใช้เครื่องสังเวยแค่1ตัวใช่ไหมเราก็สามารถใช้ไอตัวนั้นเพื่ออัญเชิญไอตัวนี้ลงมาได้เลยครับผมไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยถึง2ตัวแม้ว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์เลเวล8ก็ตามเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จแล้วปุ๊บให้เราเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field 2ใบครับผมแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าตัวของ Grand Mark มีการใช้มอนสเตอร์ธาตุดินในการที่อัญเชิญ Advance ลงมานะครับผมมันจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มอีก1อย่างด้วยก็คือเราจะสามารถหยิบการ์ดจาก deck ได้1ใบครับต่อไปนะครับผมจะเป็นจักรพรรดิน้ำแข็งเมเบียสครับจักรพรรดิน้ำแข็งเมเบียสนะครับผมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field 2ใบแล้วก็ทำลายการ์ด2ใบนั้นทิ้งเลยครับผมซึ่งอันนี้ก็ตลกดีนะครับผมใช้คำว่าน้ำแข็งเนาะที่จริงจะเป็นจักรพรรดิน้ำจักรพรรดิวารีอะไรพวกนี้ก็ได้แต่ว่าเลือกใช้มาเป็นน้ำแข็งแล้วก็เท่ไปอีกแบบนึงนะตัวต่อไปนะครับผมจักรพรรดิเยือกแข็งเมเบียสครับจักรพรรดิเยือกแข็งเมเบียสนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็จะเหมือนกับไอตัว Grand Mark เลยนะครับก็คือสามารถใช้มอนสเตอร์ที่เคยถูกอัญเชิญ Advance มาแล้วเนี่ยอัญเชิญได้ด้วยการใช้เครื่องสังเวยแค่ตัวเดียวครับผมซึ่งก็ต่อยอดมาจากตัวเมเบียสที่เป็นจักรพรรดิน้ำแข็งได้นะครับตัวของจักรพรรดิเยือกแข็งเมเบียสตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญ Advance มันลงมาได้สำเร็จปุ๊บนะครับคราวนี้เราจะเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักได้ 1-3 ใบนะครับแล้วก็ทำลายทิ้งได้เลยครับผมก็คืออัปเกรดเนาะตัวแล้วสามารถทำลายได้2ตัวนี้สามารถทำลายได้ถึง3เลยแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบ Advance ลงมาด้วยการใช้มอนสเตอร์ธาตุน้ำเป็นเครื่องสังเวยนะครับมันก็จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มตอนที่ถูกเรียกลงมานะครับผม1อย่างนั่นก็คือตอนที่มันจะทำลายการ์ดด้วยเอฟเฟกต์ตั้งต้นของมันนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดที่ถูกเลือกนะครับผมเพื่อขัดเอฟเฟกต์นี้ได้ครับหมายความว่าต้องถูกทำลายแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมการ์ดใบต่อไปนะครับผมจักรพรรดิสายลมไลเซอร์ครับจักรพรรดิสายลมไลเซอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นกลับไปวางไว้บนสุดของ deck ของเจ้าของครับผม ก็สมกับเป็นสายลมดีนะอัญเชิญลงมาปุ๊บก็การ์ดปลิวไป1ใบเลยนะครับจากบน field สู่ใบบนสุดของ deck ครับและแน่นอนนะครับผมเวอร์ชันอัปเกรดนะก็คือจะเป็นจักรพรรดิวายุไรเซอร์ครับผม จักรพรรดิวายุไรเซอร์นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวล 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าใช้มอนสเตอร์ที่เคยถูกอัญเชิญ advance มาแล้วเนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องบูชายัญเพียงตัวเดียวเพื่ออัญเชิญมันลงมาได้เลยครับผมถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาบน field ได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ด1ใบที่อยู่บน field กับการ์ดที่อยู่ในสุสานของเราหรืออีกฝ่ายนำการ์ดที่อยู่บน field กับการ์ดที่เราเลือกจากสุสานนั้นเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ของเจ้าของครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้นะครับใช้มอนสเตอร์ธาตุลมในการอัญเชิญมาลงมานะในจังหวะที่อัญเชิญลงมานั้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มดังนี้ครับผมก็คือสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field อีก1ใบนะครับแล้วก็เอากลับขึ้นมือของเจ้าของครับเป็นลมที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นเลยจริงๆนะสำหรับตัวไรเซอร์เอากลับเข้าไปวางบน deck แล้วก็เอากลับขึ้นมือได้อีกซะด้วยนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมจักรพรรดิเปลวเพลิงเทสทารอสครับ จักรพรรดิเปลวเพลิงเทสทารอสนะครับผมเป็นการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 6 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับเมื่อมันถูกอัญเชิญลงมาแบบ Advance ได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถสุ่มทิ้งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายได้ 1 ใบครับผมแล้วก็ถ้าการ์ดที่ถูกสุ่มทิ้งจากบนมืออีกฝ่ายนั้นเป็นการ์ดมอนสเตอร์นะครับผมให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งตามเลเวลของมอนสเตอร์ที่ถูกทิ้งไปนั้นครับผมเลเวลละ100 point ครับถ้าสุ่มทิ้งมอนสเตอร์เลเวล5ก็ไปเลย500 point นั่นเองนะต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของจักรพรรดิเปลวเพลิงแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าจักรพรรดิเพลิงทำลายล้างเทสทารอสครับจักรพรรดิเพลิงทำลายล้างเทสทารอสนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาไฟเลเวล 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้ก็เช่นกันถ้าเกิดว่าใช้มอนสเตอร์ที่เคยถูกอัญเชิญ advance มาแล้วเราสามารถใช้เครื่องสังเวยเพียงตัวเดียวเพื่ออัญเชิญมันลงมาได้เลยครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายแล้วก็ทิ้งการ์ดได้1ใบไปได้เลยครับผมคราวนี้ไม่ต้องสุ่มแล้วคราวนี้เลือกทิ้งได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราเลือกทิ้งนั้นเป็นการ์ดมอนสเตอร์ให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งตามเลเวลของมอนสเตอร์ที่ถูกทิ้งไปครับแต่ว่าคราวนี้ความเสียหายที่มอบให้ก็จะเป็น200 point ต่อ1เลเวลครับผมหมายความว่าถ้าทิ้งตัวเลเวล5ไปก็ได้รับความเสียหายไปเลย 1,000 point ครับตัวของจักรพรรดิเพลิงทำลายล้างเทสทารอสนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้มอนสเตอร์ธาตุไฟในการอัญเชิญ advance ลงมานั้นมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นตอนที่ถูกอัญเชิญมาด้วยนะครับก็คือมอบความเสียหาย life point ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 1,000 point ครับผมก็คือว่าจักรพรรดิเพลิงนี่คือแบบมาเป็นเพลิงที่น่ากลัวจริงๆนะครับผมก็คือมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งนะตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นจักรพรรดิสายฟ้าซาโบกครับผมจักรพรรดิสายฟ้าซาโบกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสายฟ้าเลเวล5พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับแหมไอตัวนี้มาแปลกนะครับผมเป็นเลเวล5นะแต่ว่า status ที่เหลือเท่ากันเลยพลังโจมตีพลังป้องกันงี้ตัวของจักรพรรดิสายฟ้าซาโบกนะครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญ advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field 1ตัวแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปครับตัวต่อไปก็เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของซาโบกนะครับผมก็คือจะเป็นจักรพรรดิอัศนีคลั่งซาโบกนั่นเองครับจักรพรรดิอัศนีคลั่งซาโบกนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสายฟ้าเลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับผม การ์ดใบนี้นะครับก็สามารถใช้การ์ดมอนสเตอร์ที่เคยถูกอัญเชิญ advance ลงมานะครับเป็นเครื่องสังเวย1ตัวเท่านั้นเพื่ออัญเชิญมันลงมาได้ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญ advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field 1ตัวแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่เราทำลายไปนั้นนะครับเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงแล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นมีเลเวลหรือ rank ดั้งเดิมเท่าไหร่นะครับผมเลือกการ์ดจาก Extra Deck ของตัวเองส่งทิ้งลงสุสานไปเท่ากับจำนวนเลเวลหรือ rank นั้นเองครับสมมติว่าเราทำลายมอนสเตอร์เลเวล5ไปอย่างเงี้ยครับผมก็เลือกการ์ดจาก Extra Deck 5 ใบครับผมถมลงสุสานไปในทันทีนะแล้วก็ตัวของจักรพรรดิอัศนีคลั่งซาโบกนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้มอนสเตอร์ธาตุแสงในการอัญเชิญ advance มันลงมาตอนที่ถูกอัญเชิญมามันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งดังนี้นะครับก็คือเราสามารถเลือกการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งจาก Extra Deck ลงสุสานไปได้ครับเมื่อกี้มีบอกใช่ไหมว่าเอ้ยเราสามารถส่งการ์ดลงสุสานจาก Extra Deck ได้ตัวเราก็ต้องส่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องส่งแน่นอนว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเลือกเองได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้มอนสเตอร์ธาตุแสงในการอัญเชิญไอ้ตัวนี้ออกมานะครับซึ่งก็ตีความไม่ได้ว่าเอ้ยใช้ไอ้ตัวซาโบกตัวเก่าอัญเชิญมาอย่างเงี้ยก็เป็นธาตุแสงอยู่แล้วใช่ไหมเราก็สามารถเลือกการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งลงสุสานไปได้เลยครับตัวต่อไปนะครับผมจักรพรรดิแห่งแสงไครส์ครับผมจักรพรรดิแห่งแสงไครส์นะครับผมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล 6 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญมาแบบปกติหรือถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field 2ใบแล้วก็ทำลายการ์ด2ใบนั้นทิ้งไปครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นการเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของเราก็ได้ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับเมื่อทำลายเสร็จแล้วเนี่ยให้เจ้าของของการ์ดใบนั้นนะครับผมหยิบการ์ดตามจำนวนที่ถูกทำลายไปครับสมมุติว่าเราทำลายการ์ดบน field ของเราเองก็ได้อ่ะ2ใบนะครับเราก็สามารถหยิบการ์ดได้2ใบแต่ว่าถ้าเราทำลายการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่ง2ใบอีกฝ่ายหนึ่งก็หยิบการ์ดได้2ใบเท่านั้นเลยครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือใน turn ที่ไอตัวนี้มันถูกอัญเชิญลงมานะครับไม่ว่าจะแบบธรรมดาหรือแบบพิเศษก็ตามเนี่ยมันก็ไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม turn แรกลงมาเพื่อทำลายก่อนนะแล้วก็ turn ต่อไปค่อยโจมตีนะจ๊ะสำหรับเจ้าไครสตัวต่อไปนะครับผมจักรพรรดิแห่งสรวงสวรรค์ไอเทลครับจักรพรรดิแห่งสรวงสวรรค์ไอเทลนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวอัปเกรดของไอตัวไครสหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันคนละชื่อไงไม่เหมือนกับไอพวกที่แล้วนะครับที่เลเวล6กับเลเวล8เนี่ยมันเป็นชื่อเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนตัวตำแหน่งเฉยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ของตัว iTel กันดีกว่านะครับตัวของ iTel นะครับก็จะเหมือนกับไอพวกตัวเลเวล8ที่ผ่านมาเลยคือสามารถใช้มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญ advance ลงมาในการสังเวยเพียงตัวเดียวได้ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้นะครับถูกอัญเชิญ advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถส่งการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดคำว่า Monarch นะจากใน deck หรือจากบนมือเนี่ยลงสุสานไปได้2ใบนะครับแต่ต้องเป็นคนละชื่อกันด้วยหลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 2,400 แล้วก็พลังป้องกัน 1,000 จากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับมอนสเตอร์พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 จะเป็นใครไปได้นอกจากไอ้พวกจักรพรรดิเลเวล6เลเวล5ที่ผ่านมาแล้วครับผมมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมในช่วง end phase นั้นจะต้องกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับส่วนเอฟเฟกต์อีกอันหนึงของ i-Tail นะครับในกรณีที่การ์ดใบนี้อยู่บนมือ เราสามารถ remove การ์ดเวทมนต์กับดักที่มีคำว่า Monarch นะครับจากสุสานของเราออกจากเกมไปในช่วง main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถอัญเชิญ Advance ตัวนี้ลงมาได้ครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นจักรพรรดิแห่งความชั่วร้ายไกอุสครับจักรพรรดิแห่งความชั่วร้ายไกอุสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบแล้วก็ remove การ์ดใบนั้นทิ้งไปได้เลยครับซึ่งถ้ามอนสเตอร์ที่เรา remove ออกไปนั้นนะครับเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดให้เรามอบความเสียหาย 1,000 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับตัวต่อไปนะครับผมจักรพรรดิแห่งความอาฆาตไกอุสครับจักรพรรดิแห่งความอาฆาตไกอุสนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถใช้มอนสเตอร์ที่เคยถูกอัญเชิญเราสามารถใช้มอนสเตอร์ที่อัญเชิญแบบ Advance ลงมานั้น 1 ตัว เพื่ออัญเชิญ Advance มอนสเตอร์ตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบ จากนั้น remove การ์ดใบนั้นออกจากเกม แล้วก็มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 1,000 point ครับนอกจากนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดที่เรา remove ออกไปนั้นอ่ะเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดนะครับคนที่เป็นเจ้าของการ์ดใบนั้นจะต้อง remove การ์ดที่มีชื่อเดียวกับมอนสเตอร์ที่ถูก remove ไปตอนแรกครับผมให้หมดเกลี้ยงเลยก็คือว่าปกติพวกการ์ดมันจะใส่ได้3ใบใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าโดนเอฟเฟกต์นี้ของไกอุสเล่นงานเข้าไปก็ออกจากเกมไปให้เกลี้ยงเลยนะนอกจากนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้มอนสเตอร์ธาตุมืดในการอัญเชิญ Advance มันลงมาช่วงที่เราอัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มดังนี้ครับนั่นก็คือเราสามารถเลือก remove การ์ดได้2ใบครับเดิมทีเราเลือก remove การ์ดได้ใบเดียวใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะเลือก remove ได้2ใบครับผมตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นจักรพรรดิแห่งความมืดดีลุกครับ จักรพรรดิแห่งความมืดดีลุกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถรีมูฟการ์ดที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่ง2ใบออกจากเกมไปได้เลยครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรารีมูฟไปกี่ใบนะครับคือเราสามารถรีมูฟได้ 1-2 ใบใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเรารีมูฟไป2ใบปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบบนสุดของ deck ของอีกฝ่ายหนึ่งส่งลงสุสานเพิ่มตามไปได้ด้วยใน turn ที่เรามีการอัญเชิญจักรพรรดิแห่งความมืดดีลุกลงมานะครับผมมันจะไม่สามารถโจมตีได้ครับตัวต่อไปนะครับผมจักรพรรดิแห่งปีศาจอังมาวครับจักรพรรดิแห่งปีศาจอังมาวนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญ Advance ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถ remove การ์ด1ใบในสุสานของเราออกจากเกมไปได้เมื่อเรา remove การ์ดใบนั้นไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใน deck ของเรามีการ์ดที่ชื่อเดียวกับการ์ดที่ถูก remove ไปให้เราเอาการ์ดใบนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมจักรพรรดิยมโลกเอเลบอสครับจักรพรรดิยมโลกเอเลบอสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า undead เลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมสามารถใช้มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบ advance มาในการเป็นเครื่องบูชายัญอัญเชิญแบบตัวเดียวได้เลยครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาแบบ advance ได้สำเร็จปุ๊บให้เราเอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีคำว่า Monarch นะครับผมจากบนมือหรือจากใน deck เนี่ย2ใบนะครับส่งลงสุสานไปแต่ว่าการ์ดต้องเป็นคนละชื่อกันนะครับเมื่อเราส่งการ์ด2ใบนั้นลงสุสานไปเราจะสามารถเลือกการ์ดบนมือบน field แล้วก็ในสุสานของอีกฝ่ายได้1ใบครับผมแล้วก็เอากลับเข้าไปใน deck ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2ของตัวเอเลบอสนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน turn ละครั้งในช่วง main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือในช่วง main phase ของเรานะครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีคำว่า Monarch จากบนมือ1ใบลงสุสานไปจากนั้นให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 2,400 แล้วก็พลังป้องกัน 1,000 จากในสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับขึ้นมาบนมือได้ครับผมแน่นอนว่าพลังโจมตี 2,400 พลังป้องกัน 1,000 ก็ต้องเป็นไอ้พวกจักรพรรดิเลเวล6เลเวล5อย่างที่บอกไปนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ Monarch นะครับผมจักรพรรดินู่นนี่นั่นที่ผมเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับก็ไอเอฟเฟกของพวกเลเวล8อันนี้ผมก็อาจจะพูดซ้ำไปนะครับขออภัยที่ไม่ได้ตัดตั้งแต่ตอนแรกนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ไม่ใช่มอนสเตอร์สปิริตมอนสเตอร์ของตูนที่มีเอฟเฟกเชื่อมโยงกันขนาดนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าใส่เป็นรายละเอียดให้ฟังของทุกใบไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมท่านไหนเคยเล่น deck นี้นะครับผมรู้จัก deck นี้มีความคิดเห็นยังไงอะไรพวกนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ